มวลชนที่เคารบทุกคนนะครับส็พอมันที่เปิดเผยที่บริการประชาชนนะครับถ้าเนะครับหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราก็ใช้เวลาไม่ถึงสองวันนะครับตามตะกรุงเนื่องจากผู้กับ๊อฟ